รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ สาระน่ารู้พร้อมสับ น้อมรับสายทานศรัทธา
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยอยู่ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เป็นการนำเสนอเชิงสาระทางพระพุทธศาสนาและก็นำเสนอในภาคของภาษากำเมืองเฮานะครับซึ่งรายการนั้นก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกันครับท่านผู้ชมช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของการสนทนาปัญหาธรรมะก็จะได้นำเอาปัญหาธรรมะต่างๆที่ท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามาทางรายการของเฮาแล้วก็ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ผู้มีภูมิรู้ภูมิธรรมได้มาเมตตาตอบคำถามให้ ส่วนช่วงที่สองนั้นก็จะเป็นช่วงของการแอววัดผมก็ผมเองก็จะพาท่านผู้ชมไปแอววัดวาอารามต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็จะสับเปลี่ยนกันไปบะซ้ำวัดแต่ละสัปดาห์ท่านก็จะได้ถือว่าก็เหมือนกับท่านขึ้นมาเชียงใหม่โดยที่นั่งอยู่ที่บ้านของท่านเองนะครับดังนั้นช่วงแรกนี้ก็เป็นช่วงของการสนทนาปัญหาธรรมะวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์พระมหาอาวรณ์ภูริปัญโยเจ้าอาวาสศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดปันเสาประธานในการก่อสร้างธรรมสถาน Mon Payanaga Raja อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้พระอาจารย์ได้อยู่กับเราณสถานที่แห่งนี้แล้วครับไหว้สาพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ครับวันนี้รายการล้านนาธรรมล้านนาไทยก็จะได้นำปัญหาธรรมะที่ท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามกันเข้ามา ซึ่งช่วงนี้นั้นก็จะเป็นช่วงของการเรียกว่าทำบุญกลางพรรษาหรือว่ากลางพรรษา
อืม อ่า
ซึ่งหลายท่านหลายคนบอกว่าตั้งแต่เข้าพรรษามาบอกว่าทำบุญถูกก็
อืม
หรือว่าทำบุญได้ถูกต้องตามหลักของพุทธศาสนาก็
อ่า อืม
ก็เลยอยากจะมาเรียนถามพระอาจารย์ว่าการทำบุญจะใดให้ถูกต้องในช่วงของการเข้าพรรษาอย่างนี้ครับ
อ่า ก่อนอื่นที่เราจะอู้ถึงการทำบุญในประเพณีเข้าพรรษาหรือว่ากลางพรรษานี่ก็จะต้องอู้เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นไปเป็นมาของการเข้าพรรษาก่อน
ครับ
ซึ่งญาติโยมหลายท่านอาจจะฮู้แล้วแต่ว่าญาติโยมแห่งหลายท่านนั้นก็อาจจะยังบ่ฮู้ การเข้าพรรษาของตุ๊เจ้านั้นมีมาตั้งแต่สมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮานั้นยังทรงมีพระชนชีพอยู่
ครับ
แล้วก็สมัยตะก่อนเนี่ยพระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยก็เข้าพรรษา แรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
อืมครับผม
ถ้าเฮาได้ศึกษาพุทธประวัติเฮาจะหันว่าตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยเปิ้นก่อไปโปรดปัญจวัคคีย์
ครับ
มีตุ๊เจ้าตนแรกเกิดขึ้นก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญพราหมณ์
ครับ
ได้ดวงตาหันธรรมก็เลยขอเป็นตุ๊เจ้าตนแรกก็ในวันอาสาฬหบูชา
ครับ
หลังจากนั้นหนึ่งวันพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เข้าพรรษาแรก
อืม
ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเนี่ยอยู่ที่เมืองพาราณสี
ครับ
แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็บ่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องให้ตุ๊เจ้าอยู่จำพรรษาทุกๆปี
ครับ
ดังนั้นก็มีธรรมเนียมว่าใครใครไปก็ไปใครใครอยู่ก็อยู่ก็แล้วแต่ตุ๊เจ้าในสมัยแรกๆนั้นตุ๊เจ้ามันบ่หลาย
ครับ ครับ
ก็บ่เดือดร้อนอะไรอย่างต่อมาเมื่อรูนมาเนี่ยตุ๊เจ้ามันหลายขึ้น พระสงฆ์สามเณรหลายขึ้นนักขึ้นเวลาหน้าฟ้าหน้าฝนนี่ก็เดินธุดงค์จาริกบุญไปที่หั่นที่นี่นี่ก็
อืม
ส่วนมากก็จะเดินตามป่าตามเขาตามต้งตามนา
ครับ
เปิ้นปั้นคะนาไว้เนี่ยตุ๊เจ้าไปย่ำคะนาเปิ้นแล้ว
ครับ
ขึ้นฮอนข้าวโพดไว้ไปย่ำ
ครับ
ฮอนข้าวโพดเปิ้นเสียหายหรือว่าเปิ้นปลูกผลหมากรากไม้ครัวปลูกลูกฟังเป็นบะเขือบะน้อย
ครับ
พักไม้ไส้เครือก็ไปย่ำกล้าเปิ้น
อื
กล้า
ม
ของต่างๆก็เสียหาย
ครับ
หรือแม้กระทั่งว่าแมงเล็กแมงน้อยเนี่ยที่ออกอันจากดินจากทรายมาเนี่ยไปเผยย่ำโดยบ่ตั้งใจก็เดือดร้อน
ครับ
บรรดาเจ้าบ้านเจ้าเมืองก็เลยปากันโจทย์เจตโจทย์ขานกันว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องราวที่บันน่าจะเกิดขึ้นกับตุเจ้าพระเนนก็เลยเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยสาวกของพระพุทธองค์เนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ครับ ครับ
ไปย่ำเข้าย่ำก้าอย่างเนี้ยเสียหายเป็นจำนวนนัก ซึ่งแตกต่างจากคนนอกศาสนาอื่นๆอย่างเช่นฤาษีจีไพ หรือว่าหมู่นิคนนักบวชนอกศาสนาช่วงฤดูฝนนี่เปิ้นบอกไปไหนเปิ้นอยู่กับสำนักของเปิ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยบัญญัติให้มีการเข้าพรรษานับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาในช่วงไตรมาสสามเดือนนี้ตุ๊เจ้าต้องเข้าพรรษา
ครับ ครับ อืมฤดูฝนเนี่ยนะครับเนาะ
ฤดูฝนเนี่ยต้องเข้าพรรษาเมื่อเข้าพรรษาแล้วก็จะต้องกระทำกิจวัตรประจำวันหนึ่งก็คือจะต้องมีการสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นประการที่สองก็คือการท่องบนพระธรรมวินัย
ครับ
ศึกษาหาความรู้อยู่กับครูบาอาจารย์ตนที่มีภูมิหูภูมิธรรม อันใดบ่เข้าใจก็ถามเปิ้น นอกจากนั้นแล้วก็คือฝึกฝนเกี่ยวกับเรื่องของกรรมฐาน
ครับ
การปฏิบัติสมาธิภาวนาเนี่ยคัดเกลาจิตใจของตัวเก่าให้หมดจากอาสวะกิเลสและก็จะต้องลงอุโบสถสังฆกรรมเป็นการทบทวนหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาว่าอันใดเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าอู้ไว้ตรัสไว้สอนไว้ควรประพฤติปฏิบัติอันใดที่บ่ควรประพฤติบ่ควรปฏิบัติก็จะปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกหรือว่าปาฏิโมกข์
ครับ
ที่เวลาตุ๊เจ้าเปิ้นลงโบสถ์เปิ้นก็จะท่องกันเป็นประเพณีประจำทุกๆปีเป็นอย่างอี้ เพราะฉะนั้นในช่วงการเข้าพรรษาเนี่ยก็จะมีปรากฏอยู่ในธรรมอานิสงส์ของการเข้าพรรษาเป็นธรรมเทศนาแบบล้านนา เพิ่นบอกว่าคนใดก็ตามในช่วงเข้าพรรษาไตรมาสสามเดือนเนี่ยไปวัดไปวาบ่ขาดซักศีล
ครับ
บ่ขาดซักศีลเนี่ยนะแล้วก็ได้ฮักษาศีลห้าศีลแปดจำศีลกินตานปั้มเป่งภาวนา ก็จะมีอานิสงส์นักบุคคลนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีสติมีปัญญามีปัญญานอกจากนั้นแล้วในอนาคตกาลเนี่ยบุคคลที่ว่าไปวัดไปวาจำศีลกินตานปั้มเป่งภาวนาในช่วงการพรรษาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ไปเกิดร่วมศาสนาขององค์พระศรีอริยเมตไตรที่จะมาบังเกิดขึ้นในอนาคตกาลถ้าหากว่าบุญบารมีมีนักเนี่ยก็จะทำให้ได้ฟังธรรมของพระอริยเมตไตร
อืม ครับ
แล้วก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานเพราะฉะนั้นในช่วงกลางพรรษาจึงเป็นกาลทานช่วงเวลาแห่งการทำบุญและก็มีประเพณีหลายอย่างมีประเพณีบุญหลายอย่างในช่วงกลางพรรษาที่น่าสนใจ
ครับ ครับผม
อันนี้เป็นธรรมเนียมอ่า
แล้วก็วิธีการทำบุญที่ถูกต้องที่เรียกว่าถูกหลักของพุทธศาสนาแต่ๆนั้นมี
อืม
อ่า วิธีปฏิบัติจะได้พ่องครับ
เจริญพรการทำบุญในช่วงกลางพรรษามีหลายบุญด้วยกัน
ครับ
อ่าอย่างแรกที่เราควรจะทำบุญกลางพรรษานี้ก็จะมีการถวายผ้าอาบน้ำฝน
ครับ
เนี่ยผ้าอาบน้ำฝนนี่ก็เอาไว้สำหรับเพื่อตู้เจ้าได้อาบน้ำฝนซึ่งมีประวัติความเป็นไปเป็นมาที่ยาวนานจะเอามาอู้วันนี้คงจะบ่หมดนะเอาละไว้โอกาสต่อไปอย่างที่สองก็คือการถวายเตียนพรรษา
ครับ ครับ
อันนี้ก็มีที่มาที่ไปแหม สมัยบัดเดียวนี้โลกมันพัฒนาเตียนพรรษาอาจจะมีประโยชน์ใจสอยน้อยลงแต่ว่าญาติโยมก็เปลี่ยนบางคนก็ถวายหลอดไฟ
ครับ
บางคนก็ถวายไฟฉายบางคนก็เอาปัจจัยมาจ่อมตู้เป็นก้าน้ำก้าไฟ
ครับ
อันนี้ก็ตามยุคตามสมัยแต่ว่าประวัติของการถวายเตียนพรรษาก็ยังมีอยู่ แล้วก็ใกล้ออกพรรษาก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัตินั่นก็คือการถวายผ้าพรรษา
ครับ
ให้กับตุ๊เจ้าพระเนนตุ๊เจ้าพระเนนที่อยู่จำพรรษาแล้วก็จะได้รับการถวายผ้าพรรษาปีไหนก็ฮับได้ครั้งเดียว
ครับ
อันนี้ก็มีอานิสงส์แฮงเหมือนกันอันนี้เป็นกาลทานประเพณีที่ทำตลอดไตรมาสสามเดือนและออกพรรษาแล้วก็เป็นกฐินตานแห่งนี้เปิ้นฮ้องว่ากาลทานคือบ่ได้ทำได้ทุกวัน
ครับ ครับ
ต้องมีช่วงเวลากำหนดชัดเจนถึงจะสามารถทำได้เพราะฉะนั้นวิธีการทำบุญในช่วงกลางพรรษาเนี่ยเวลาไปทำบุญตักบาตรหยาดพกหรือว่าไปฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรอย่างก็ตามแล้ว
อืม
ก็จะต้องประการที่หนึ่ง เจตนา
ครับ
การทำบุญนะอย่างก็จ้างเตอะต้องมีเจตนาที่บริสุทธิ์เจตนาที่สะอาดเจตนาที่พุทธผ่องก่อนเจตนาในการทำบุญมีอยู่สามเจตนาด้วยกัน
ครับ
เจตนาแรกบุพเจตนา ก่อนที่เราจะทำบุญทำทานเนี่ยเวลาเปิ้นไปบอกบุญนี่เนาะเออบัดเดียวนี่นาวัดปันเสานี่นาเป็นวัดร้างอ่าเปิ้นจะแปลงกุฏิกรรมฐานเนอนี่นะ อ่าตั้งบุพเจตนาให้ดีโอ้ยได้ยินข่าวมาอยากที่จะไปหอมบุญ
ครับ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าบุพเจตนา
ครับ
อ่าตั้งมโนในจิตในใจว่าอยากจะทำบุญไผไปบอกอะไรอย่างก็จ้างเตอะกึดไว้ก่อนว่าอยากจะไปทำบุญเปิ้นฮ้องว่าบุพเจตนา
ครับ
ประการที่สองมุญจนะเจตนา มุญจนะเจตนาเกิดขึ้นตอนไหนตอนที่โยมกำลังจะทำบุญเฮากำลังโยกของจะถวายเนี่ยจิตใจต้องแช่มชื่นเบิกบานแจ่มใส บ่โคดบ่เกียดบ่เดือดบ่ด่าบ่ว่าฮื้อไผใดๆทั้งสิ้นแปลงใจฮื้อใส
ครับ
เปิ้นฮ้องว่ามุญจนะเจตนาอันนี้เป็นประการที่สอง ประการที่สามอปราปรเจตนาหมายความว่าเวลาทำบุญเสร็จเรียบร้อยเจตนาต้องไปปราดต้องตัดความตระหนี่ทีเหนียวให้ขาดจากใจเวลาถวายของอะไรอย่างก็ตามตกเป็นของสงฆ์แล้วบ่ใจเป็นของโยม
ครับ
หลายคนหลายท่านตัดเจตนาบ่ขาดหลวงป้อ ที่ถวายไปนั้นเขียนชื่อติดหรือยังเนี่ยเวลาเก่าแล้วตุเจ้าว่าเออโยมขอลบชื่อนี่น้อยเตอจะตาสีใหม่บ่ได้ชื่อข้าเจ้าเขียนไว้อะไรเงี้ย
ครับ ยังห่วงในของกินของตาน
ยังห่วงอยู่หรือมาตวยถามหลวงป้อเก้าอี้ตัวนั้นมีไหนที่ตานไว้ฮื้อ
ครับ ครับ
อ่ามันอยู่หั่นอยู่กอไปพอแล้วเก้าอี้ขาหักกินแหนงได้ตานกันนี่กูตึงบัดตานละ <laughs> ตู้เจ้าพอครัวบดีเก้าอี้ข้าขาหักไปเหียละ
ครับ
อันนี้บ่ได้อปราปรเจตนาบ่ถูกต้องอปราปรเจตนาที่ถูกต้องก็คือพอเวลาเฮาตานเสร็จเรียบร้อยตู้เจ้าปั่นปอนและอายุวันโนสุขังพลัง
บ่ได้บุญ
เป็นของตู้เจ้าละบ่ใจของโยมละมันจะหักมันจะเสียมันจะลุมันจะยังบ่ต้องไปถามมาละ
ครับ ครับ
ถ้าเฮาตานไปแล้วป้นไปละเนี่ยอันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการฮื้อตานก็คือต้องดูที่เจตนาเป็นหลัก
ครับ
นอกจากเจตนาเป็นประการสำคัญและองค์ประกอบของการฮื้อตานเนี่ยบอกว่าจะไปเทศที่ไหนอาตมามักจะอู้ประจำก็คือหนึ่ง ของตานต้องเป็นของที่ได้มาด้วยความสะอาดบริสุทธิ์หมดจดบ่ไปลักเปิ้นมาบ่ไปขโมยเปิ้นมาบ่ไปเบียดบังเปิ้นมาเนี่ยบ่ไป ค้าขายในสิ่งที่บ่ดีเอามาขึ้นเอามาขายก้า เฮโรอีนกัญชายาบ้าและเอาสตางค์ที่ได้จากกาประเภทนี้มาทำบุญอย่างนี้บ่ถูกต้อง
อืม ครับ
อาจะนักก็ตามจะน้อยก็ตามถ้าหากว่าเงินที่โยมจะเอามาทำบุญจะเอามาซื้อของได้มาด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงแห้งกายแห้งใจของตัวเก่าอันนี้ถือว่าถูกต้องหรือคนเฒ่าคนแก่บ่มีรายได้
ครับ
อาจจะได้มาด้วยที่ว่าลูกหลานปันฮื้อหรือว่าเงินประจำตำแหน่งเนาะเงินประจำตำแหน่งผู้สูงอายุเดือนละห้าร้อยเออ
ครับ <laughs> ครับแม่น
อันนี้เอามากินเอามาตานอย่างเอี้ยได้
ครับ
ประการต่อไปเนี่ยญาติโยมทุกท่านนอกจากบริสุทธิ์แล้วต้องคำนึงถึงความเหมาะสม
ครับ
เวลาโยมจะถวายอะหยังกับตุ๊เจ้าพระเนนโยมจะต้องดู ความเหมาะสมแก่สมณะบริโภคอะอย่างที่ตุ๊เจ้าใจได้อะอย่างที่ตุ๊เจ้าฉันได้เป็นของเหมาะสมบ่ผิดพระธรรมวินัยเนี่ยก็ควรที่จะเอามาถวายบ่ใจว่าเออซื้อปืนเอามาตาน
ครับ
ซื้อมีดสำหรับที่ว่าจะเอาไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาตานซื้อธนูหน้าไม้เอามาตานอย่างเอี้ยบ่ถูกต้องซื้อเหล้ายาป่าปิ้งเอามาตานนี่บ่ถูกต้องต้องเป็นของที่เหมาะสมเอออ่าบ่ว่าจะเป็นจีวรกาบ่ว่าจะเป็นยุคเป็นยากาอย่างต่างๆเนี่ยต้องพิจารณาถึงตัวนี้อย่างต่อไปก็คือคุณภาพ
ครับ
ผู้ที่ถวายของดีย่อมได้ของดีผู้ถวายของเลิศย่อมได้ของเลิศผู้ถวายของประเสริฐย่อมได้ของประเสริฐเพราะฉะนั้นตานสิ่งที่ดีๆมีคุณภาพบ่ใช่ว่าจูง่ายไปถึงก็ไปซื้อเอาง่ายๆ
ครับ
เอามาถวายแล้วใจประโยชน์บ่ได้ก็บ่ดีต้องมีคุณภาพตัวถึงจะถูกต้องถ้าเราทำได้ครบองค์ประกอบอย่างที่ว่าเนี่ยนะญาติโยมทุกท่านช่วงกลางพรรษานี้จึงถือว่าเป็นสิ่งที่
อืม
มีประโยชน์เพราะว่าเป็นกาลทานเป็นช่วงเวลาที่ญาติโยมจะต้องตักตวงบุญกุศลเต็มที่อันนี้เป็นวิธีการทำตานและที่สำคัญที่สุดในช่วงกลางพรรษาเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ฟังธรรม
ครับ อืมแม่นครับ
อ่าได้ฟังธรรมอย่างล้านนาของเฮาเนี่ยเจียงใหม่เนาะมันก็จะมีการเทศทำเรื่องทำกับทำเรื่องก็หมายความว่าเป็นการเทศทำนองสรพัญญะล้านนาเอาเรื่องราวของ
ครับครับ
พุทธประวัติก็ดีเรื่องราวของอดีต ตจาติของพระพุทธเจ้าก็ดีเนี่ยเอามาสาธยายเอามาเล่ามาบรรยายมาเทศน์ให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังซึ่งการสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเนี่ยเปิ้นก็บอกว่ามีอานิสงส์อานิสงส์ของการฟังเทศน์เนี่ยเปิ้นก็บอกว่าสุสุสังลภเตปัญญัง การฟังที่ดีย่อมเกิดปัญญา
ครับ
อานิสงส์ของการฟังเทศน์ในคืนหนึ่งได้ฟังสิ่งที่บ่เคยฟัง
ครับ
เรื่องราวบางเรื่องเราอาจจะบ่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเราก็จะมีโอกาสได้ยินได้ฟังประการที่สองอันใดที่เราฟังแล้วมันยังบ่แจ่มชัด
ครับ
เราก็จะต้องฟังเตื้อสองเตื้อสามเหมือนเราเรียนหนังสือเนี่ย
แม่น
ครูอธิบายเตื้อแรกบ่เข้าใจ ฟังแหมเตื้อก็ยังบ่เข้าใจฟังเตื้อที่สามที่สี่ถึงจะเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยอันอย่างที่มันคับข้องอยู่ในจิตในใจมันก็จะชัดเจนเมื่อมันชัดเจนแล้วจิตใจของเฮาก็จะผ่องใสเป็นอานิสงส์แห่งการฟังเทศน์อันเนี้ยฟังเทศน์นักๆในช่วงกลางพรรษาและที่สำคัญที่สุดก็คือการเจริญจิตเมตตาภาวนาเฮาก็จะมีโอกาสได้มานั่งปฏิบัติธรรมกรรมฐานในวัดในวาเป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะสมเนี่ยญาติโยมก็จะมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมกันก็ทำให้เฮาเกิดสติเกิดปัญญา ก็จะทำให้เฮามีความสุขในช่วงฤดูกาลกลางพรรษาอันนี้ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของเจ้าพุทธของเฮาที่ได้ประพฤติปฏิบัติกันตลอดมาจึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ควรที่จะกระทำให้มันตลอด
ครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะให้พระอาจารย์ได้บอกบุญกับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านวัดปันเสาที่อาตมาภาพได้มาดูแลรักษาอยู่นี่ก็เป็นวัดร้างซึ่งวัดนี้อาตมามาอยู่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันนี้ก็กำลังก่อสร้างเสนาสนะต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเพราะว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ก็ตู้เจ้าพระเณรที่มาโรงพยาบาลเวลาเปิ้นบ่มีที่พักเปิ้นก็จะมาขอพักที่นี่ดังนั้นวัดนี้จึงสร้างไว้เพื่อที่จะเอาไว้ให้ตู้เจ้าที่มาโรงพยาบาลแล้วบ่มีที่พัก
ครับ
มารอปะหมอปะพยาบาลอย่างต่างๆก็จะมาพักที่นี่ซึ่งเป็นโอกาสดีพระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสบอกไว้ว่าคนใดก็ตามที่ต้องการดูแลพระพุทธองค์ก็ให้ดูแลตู้เจ้าอาพาธเถอะ
ครับ
ดังนั้นโยมก็มาทำบุญที่วัดปันเสาก็เท่ากับว่าทำบุญครุอุปถากดูแลพระสงฆ์อาพาธก็เช่นเช่นกับทำบุญกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและแหมที่หนึ่งนั้นก็คือที่แม่ออนที่อำเภอแม่ออนนั้นที่ธรรมสถาน Mon Payanaga Raja อาตมาก็ได้รับการถวายที่ดินมาก็จะทำเป็นสถานปฏิบัติธรรมปีนี้เราจะทอดกฐิน แปดหมื่นสี่พัน กล่อง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ที่ Mon Payanagaราชก็เจริญพรบอกข่าวป่าบุญสถาญาติโยมมาร่วมบุญด้วยกันที่ Mon Payanagaราชที่วัดปันเสาจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมบุญทอดกฐินด้วยกัน
ครับผมอนุโมทนาบุญครับวันนี้รายการล้านนาธรรมล้านนาไทยกราบไหว้สาขอบพระคุณพระอาจารย์ไว้เป็นอย่างสูงเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนต้องการจะแนะนำคำถามเข้ามาก็สามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่เราจะขึ้นฮือช่วงต่อไปนะครับเป็นช่วงของการแอลวัด ท่านผู้ชมลองติดตามดูว่าวันนี้ผมจะพาท่านไปแอลวัดไหนแล้วก็มีความโดดเด่นจะได้พ่องเพราะฉะนั้นแล้วจะไปฟังเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวตัวกันไปพอในช่วงแอลวัดได้เลยครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยอยู่ทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของการแอววัดเช่นเคยครับวันนี้ผมพาท่านมาเยี่ยมชมวัดวาอารามต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ นั่นก็คือวัดป่าบงนะอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งวัดนี้ก็ยังมีโบราณสถานโบราณวัตถุที่จะนำเสนอผ่านหน้าจอแห่งนี้กับท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ยังมีรายการบุญเรียกว่าสร้างพระอุโบสถนะให้ท่านผู้ชมได้สามารถติดต่อแล้วก็สามารถร่วมบุญด้วยกันได้วันนี้ก็ท่านผู้ชมจะไปฟังเปลี่ยนช่องไปที่ไหนเตื้อนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมว่าผมจะนำเรื่องราวอย่างมานำเสนอผ่านหน้าจอแห่งนี้ให้กับท่านได้รับรู้รับทราบในวันนี้ก็เดี๋ยวตัวผมไปเลยกันแล้วกันนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมมาอยู่ในบริเวณของวัดป่าบงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าวาดเพื่อที่จะได้มาบอกเล่าประวัติความเป็นไปเป็นมาของวัดกราบไหว้สาครับอาจารย์
เจริญพร
ครับท่านครับวันนี้รายการล้านนาธรรมล้านนาไทยได้มาขออนุญาตใช้สถานที่วัดป่าบงในการถ่ายทำรายการในช่วงของการแอววัดวันนี้ก็เลยให้ทราบถึงประวัติความเป็นไปเป็นมาของวัดป่าบงว่ามีความเป็นไปเป็นมาจะได้พ้องครับ
วัดป่าบงนี่ก็สร้างมา อ่าสามร้อยกว่าปี
สามร้อยกว่าปี
ฮะสามร้อยกว่าปี แต่ก่อนนี่ไม่ได้อยู่บนนี่เนาะ
ครับ
แต่ก่อนจะอยู่ลุ่มพระแหมน้อย ประมาณ แปดร้อยเมตร
ครับห่างจากวัดปัจจุบัน
จากนี้ไป จากนี้ไปอยู่ทางลุ่ม แล้วก็ แต่ก่อนนี่ก็มีศาสนสถานอยู่ มีวิหารมีอย่างแต่ว่าแต่ก่อนนี่มันมีเขื่อนแม่งัด
ครับ
น้ำมันท่วม พอน้ำท่วมก็ย้าย
อืม
ย้ายขึ้นมาอยู่ทางบนเพ ย้ายได้มาก็ ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของศรัทธาเนาะ
ครับ
ศรัทธานี้แล้วก็ จะมี คุณแพทย์สัตวการ
คุณแพทย์สัตวการ
อ่าเปิ้นชื่อเสงี่ยมทัศนพยัคฆ์
ครับ
เป็น อ่า คนบ้านพระสิงห์
ครับ
เนาะเปิ้นมา อ่าซื้อตีที่นี่ถวายคือวัดป่าบงแล้วก็ตอนนั้นก็ดำเนินการสร้างมาเรื่อยๆ
ครับ
จนถึงบัดเดี๋ยวนี้ก็ เจ้าอาวาสก็สิบกว่าตนไปแล้ว
โอ้
ตั้งแต่อยู่บนนี่นะ
นักเลย ครับ
สร้างศาสนสถานศาสนวัตถุมาเรื่อย
ครับ
ๆอย่างโฮงหลังนี้ก็อดีตเจ้าอาวาส
ครับ
ก็แปลงแต่ว่า อา อาศัย เงินผ้าป่าเนาะ
ครับ
อาศัยผ้าป่ากฐิน สร้างได้สิบเอ็ดปีเจนจะแล้ว
โอ้กุฏิหลังนี้นะครับ
<laughs> เพราะว่าเงินมันเขียมเนาะแต่ก่อนเงินมันเขียม
ครับ และที่วัดเดิมท่านที่ว่าวัดเก่าที่ย้ายเข้ามาตอนนี้ยังมีอย่าง ฮื้อหลงเหลือฮื้อหันว่าพอเป็นวัดครับ
อืมมันจะเป็นจะเป็นดอนนาไปละ
อ๋อ
อืมเป็นดอนนาอยู่ห้าน้อยหนึ่ง นี่จะไปค้นอยู่ว่าเนื้อที่มีกี่ไร่
อืม
เออแล้วเราก็ จะบ่ฮื้อ อ่าได้เป็นที่ของไผ่เนาะเพราะมันเป็นที่ของวัดก็จะเอามาเป็นที่ของวัดเนี่ย
ครับ ครับ อ๋อที่วัดเก่าที่เดิมแต่ตอนนี้ประเดี๋ยวนี้น้ำมาท่วมแล้ว
อืม ที่วัดเก่า บ่ท่วมแล้ว
อ๋อ
อืม
ครับแสดง
ก็เหลืออยู่อยู่น้อยเดียว
ครับผม
<laughs>
ก็วัดแล้วก็โบราณสถานโบราณวัตถุที่ศาสนวัตถุของวัดปัจจุบันเนี่ยครับก็มีอย่างพ้องครับที่ที่สร้างไว้
ก็ มีวิหาร
ครับ
เนาะ วิหารนี่ แล้วก็ กุฏิ
ครับ
อ่า มีศาลา การประเรียน
ครับ
เนาะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ได้แปลง อ่าอุโบสถเพราะอุโบสถนี่หลังเก่าได้
อืม
ได้ล่มไปละ
ครับ
อืมแล้วแปลงใหม่
ครับแล้วก็พระอุโบสถนั้นผมบ่หันมีในวัดและจะได้ถึงไปสร้างอุโบสถไว้ตั้งนอกครับ
อุโบสถนี่ก็เข้าใจว่า เพื่อสร้างไว้หมายตีวัด
ครับ
เพราะว่าตีวัดมีสิบสองให้ป่าย
อ๋อหนักเหมือนกัน
สิบสองให้ป่าย ก็ภายในวัดนี่ภายใน กำแพงวัดจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ให้
อ๋อ
แล้วก็ตอนนั้นไปก็จะเป็น เป็นสวน
ครับ
เนาะแต่ก่อนนี้เป็นสวนเป็นนา ไว้ให้เจ้าบ้านมาทำ
ครับ
ที่เปิ้นว่ามีต้งมีนา
ครับ
หรือว่าว่ามีที่อยู่ก็ขึ้นมาอยู่
อืม
ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็โอโซนนี่จะอยู่ไกลหน่อยเพราะว่า เปิ้นเอาไว้หมายที่
อืมแต่ว่าก็ไปทำสังฆกรรมอย่างได้มั้งครับ
ไปได้อยู่ ได้
แต่แปลงขึ้นมาใหม่หรือว่ามีแต่เดิมครับอุโบสถหลังนี้
อุโบสถนั้นมีแต่เดิม แต่ว่า มันบ่ได้รับการบูรณะก็ล่มไปอ่ะ
ครับ อ๋อ
อ่าล่มไปทีนี้เหลือแค่ฐาน
ครับ
แต่ก็ยังทำสังฆกรรมได้
อ๋อ
แล้วก็ อดีตเจ้าวาดเพิ่นก็ ปรารภไว้เพิ่นว่าเพิ่นค่อยแปลงแต่ว่าเพิ่นมรณภาพไปก่อน
ครับ
อืมเขาก็เลยสานต่อลูกศิษย์ลูกหาเจ้าบ้านก็สานต่อแปลงขึ้นมา
อ๋อ ครับ ครับ อันจะอีพระประธานที่อยู่หั่นก็บ่มียุบไปตัวหมด
บ่มีนะบ่มี
อ๋อ
ก็วันที่วางศิลาฤกษ์ใหม่ อาจจะได้ขุดได้กะมือ
มือของพุทธรูปนะครับ
อามือพุทธรูปเพิกเดียว
ครับ
<laughs>
เป็นปูนนี่นะครับเนาะ
เป็นเข้าใจว่าเป็นสำริดนะมันออกเขียว
อ๋อยัง อ๋อยังเหลือแค่มือเนาะที่เหลือได้ไปไหนแล้วบ่ฮู้
เหลือแค่มือ อ่า
อ๋อแสดงว่าเป็นทองสำริดแต่เดิมมา ก็สร้างไปไว้ที่เดิมแล้วครับ
สร้างไว้ที่เดิม
อันแสดงว่าตอนนี้ก็คิดว่าคงจะยังขาด ทุนทรัพย์ก็เลยอยากจะให้ท่านเจ้าวัดได้เมตตาบอกบุญให้ทางศรัทธาแฟนรายการของเราที่จะได้ร่วมทำบุญ
ได้ ศรัทธาญาติโยม ที่ดูรายการนี้ ก็ทางวัดป่าบง ได้ก่อสร้าง พระอุโบสถ ขึ้นใหม่ ครอบฐานเดิมเพราะว่าฐานเดิมนี่ ประมาณ สามร้อยกว่าปีเหมือนกัน ที่ สร้างขึ้นมา ก็ยังขาดทุนทรัพย์ขาดปัจจัย อยู่หลาย อยู่ คือ ปัจจุบันนี้ก็ได้ก่อสร้าง ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ก็ยังขาดทุนทรัพย์อยู่ถ้าญาติโยม มีกุศลเจตนา ที่จะมาร่วมทำบุญสร้างอุโบสถก็เชิญได้ที่วัดป่าบง
ครับ มีเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอย่างที่สามารถติดต่อได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเก้าเจ็ดห้าหกสองเจ็ดแปดสาม
อันนี้เป็นเบอร์ของ
นะเธอเบอร์เขาอ่า
ท่านโดยโดยเฉพาะเลยนะครับเนาะ ครับวันนี้ในนามรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยกราบไหว้สาขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสไว้เป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาให้มาถ่ายทำรายการนะครับ
อ่า
และก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะที่ติดตามรับชมรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยมาตั้งแต่ช่วงของการสนทนาปัญหาธรรมะ จนมาถึงช่วงของการแอ่ววัดก็เป็นช่วงสุดท้ายของการดำเนินรายการแล้วครับท่านใดต้องการที่อยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดป่าบงหรือว่าวัดต่างๆที่เราได้ออกอากาศไปแล้วก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้หรือว่าต้องการจะติชมรายการของเรานะครับแล้วก็แนะนำว่าอยากจะไปหันวัดหันวัดนี่ในจังหวัดเชียงใหม่นะในในจังหวัดเชียงใหม่ภายในจังหวัดเชียงใหม่ก็แล้วกันนะครับเนาะก็สามารถที่จะแนะนำกันเข้ามาได้นะตามที่อยู่ที่เราขึ้นอยู่ตั้งล่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องทางที่จะให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีส่วนร่วมในการที่จะ ชี้แจงข้อเสนอแนะเข้ามาผ่านในรายการของเราก็ยินดีครับสำหรับข้อเสนอแนะทุกคำที่ท่านได้แนะนำกันเข้ามาแล้วก็ขอบพระคุณสำหรับข้อเสนอแนะที่ท่านได้ ฮื้อเข้าฮื้อเข้ามาในรายการโดยตลอดนะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าท่านก็ลองมาติดตามรับชมดูนะว่าผมจะนำท่านไปแอววัดใดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จะนำเสนอสาระเกี่ยวกับประวัติความเป็นไปเป็นมาของวัดซึ่งก็เสนอผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ท่านไม่ต้องเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่แต่ก็สามารถดูจากสถานีนี้ได้เลยโดย ที่เราจะนำเสนอผ่านหน้าจอทีวีแห่งนี้นะครับเนาะวันนี้ก็คงจะขออนุญาตนำรายการจากลากันไปก่อน คงจะได้มาพบปะกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้นะครับสวัสดีครับ
ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ สาระน่ารู้พร้อมสับ น้อมรับสายทานศรัทธา